หากใครที่สายชาร์จพังหรือกำลังเปลี่ยนสายชาร์จใหม่อยู่เนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่าควรเปลี่ยนเป็น Type A to C หรือจะเอาแบบ Type C to C ดี มาเดี๋ยวคลิปนี้จะสรุปให้ฟังว่าควรซื้อแบบไหนดีเพื่อการใช้งานที่เหมาะสมกับเรา 1 คือเรื่องการชาร์จเร็ว โดยเจ้าตัว Type C to C เนี่ยจะชาร์จได้เร็วกว่า Type A to C อยู่แล้ว และต้องดูในเรื่องของการชาร์จไฟเข้าด้วย ตัวอย่างเช่นถ้าโทรศัพท์ของเธอรองรับ 25 วัตต์ แล้วเจ้าสาย A to C เนี่ยมันได้แค่ 15 วัตต์ แล้วอีกอันนึง C to C เนี่ยมันได้ 25 วัตต์ ก็ต้องเลือก C to C อยู่แล้วเพราะว่ามันชาร์จได้เร็วกว่านั่นเอง 2. การใช้งานรอบตัว นึกภาพตามง่ายๆ คืออุปกรณ์รอบตัวเราเป็นแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าสมมติว่าหัวชาร์จของเธอก็เป็น Type A ส่วน power bank เธอก็เป็น Type A ก็แนะนำให้ซื้อ Type A to C ไปเลยจะดีกว่า หา Type A to C ที่มีคุณภาพแล้วก็ชาร์จได้ดีๆ ก็โอเคแล้ว 3. เรื่องการถ่ายโอนข้อมูล ซึ่งแน่นอนว่า Type C to C เนี่ยจะส่งข้อมูลได้เร็วกว่าอยู่แล้ว แถมอุปกรณ์สมัยเนี้ยก็ยังเป็น Type C เกือบจะหมดแล้ว การซื้อ Type C to C เนี่ยก็เป็นไอเดียที่ดีเลยนะ สรุปเลยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็จะเลือก Type C to C มากกว่า เพราะว่าเร็วกว่า สะดวกกว่า และดีกว่าด้วย ยังไงก็ตาม จะซื้ออันไหนก็ควรดูการใช้งานของตัวเองด้วยนะจ๊ะ